ติดตั้งโซลาร์ปั๊ม ที่บ้านโคกพวงหนองบุญนาค นะครับ ตัวนี้เป็นโซลาร์ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง สี่แผง สอง ระบบ ครับอันนี้เป็นคู่มือการใช้งาน ปั๊มน้ำ ชาร์จไฟ นะครับ ในชุดเดียวกัน ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตอนนี้เรา หลังจากที่หยุดปั๊มน้ำเราก็สามารถสับคัทเอาท์ขึ้น เพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี control ชาร์จอินเวอร์เตอร์ pure sine wave สำหรับแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช้งานนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่สว่าน สามารถใช้ สว่านนะครับ ใช้สว่านใช้ทีวีพัดลม นะครับ อันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แห้งในชุด จัดให้พร้อมใช้งานได้เลย นะครับ ทีนี้จะมาปั๊มน้ำ การใช้งานก็ แค่สับคัทเอาท์ลงมานะครับ เป็นโหมดปั๊มน้ำ แล้วเปิดไฟที่กล่องควบคุมปั๊ม รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เรายังคงสามารถปั๊มน้ำได้ใช้ไฟได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เราชาร์จไฟไว้แล้ว นะครับ เราก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรง โดยไม่ผ่านแผง นะครับ หากไม่มีแบตเตอรี่เราก็ใช้งานได้ จากแผงโดยตรงเช่นกันนะครับ นี่ครับ ท่อสองนิ้ว บ่อบาดาลหกนิ้ว เจาะลึกห้าสิบเมตร ลงท่อไปแปดเส้น ระดับน้ำก่อนดูดแปดเมตรนะครับ ระดับน้ำหลังดูดอยู่ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบเมตร นี่นะครับ อันนี้เป็นโครงตั้ง เหล็กกัลวาไนซ์ ครับ พร้อมเทพื้นให้ลูกค้า นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมง นะครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับ บ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ ก็เหลือแค่เก็บงานนิดหน่อยแล้วก็เทพื้น นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ณัฐ โซล่าเซลล์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม สวัสดีครับ